ครับ สวัสดียามเช้า บรรยากาศเกลัง ประเทศสิงคโปร์ ยามเช้า ถนนหนทางก็โล่งๆ ไปแน่ครับ แต่เก่าก็คึกคัก <coughs> ปกติก็คนย่างเต็มแล้วแถวนี้ นี่ก็มาตรการเข้มข้นครับ ห้ามออกนอกเคหสถาน แต่ว่ามื้อนี้คนออกมาหาซื้อของเต็มเลยครับ ไปพาเบิ่งบรรยากาศ ร้านเบียร์ร้านเหล้าเงียบมิดซีรี ร้านกับข้าวก็มีแน่ ทางตรงข้าม เงียบ เงียบเกินครับร้าน ทุกร้านเงียบเหงาเบิด บรรยากาศ ไอ้ย่างมาซื้อของซิงซ่องนี่จักหน่อย ซื้อบ่หลายครับ ไปซื้อแนว ซื้อเป็ดจักโต ไปลาบว่าซั่น คือว่านี่ คนเต็มเลย ต่อแถวคิว ยาวเหยียดเลย พู้นคิวฮอด คิว ต่อแถวพู้น มาจนฮอดหน้าห้าง ในห้าง ต้องตรวจครับ มีตรวจอุณหภูมิร่างกาย ยังสิเข้าไปได้อันเดียว ซื้อของ ข้างหน้าไปถ่าย เดี๋ยวไปถ่ายอีกเทื่อนึงครับ มาตรการเข้มข้นมาก เข้าห้างก็ต้องรอกันแถวยาวเหยียดเลย ครับผม ส่ำนี้ซะก่อนครับ